เช้าสักที เช้าแล้วไปปลุกน้องดีกว่า ว้าย สู่บ้านน้องเขายากเนาะ อ้าวน้องตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วจ้าตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วนะ ตื่นได้แล้วจ้าตื่นได้แล้วจะตื่นไม่ตื่นยะ โอ้เก่งมากจ้าไปไป ไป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 กันเฮ้ยถืออะไรน่ะ อย่าเล่นดินนะพี่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเล่นดินเก็บเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย บอกว่าอย่าเล่นไงเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่บอกให้เก็บไม่งั้นพี่ตีนะไปเอาไม้ก่อน โอ๊ยพี่เจ็บนะ กลับมาเดี๋ยวนี้เลย กลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ต้องไปเอาไม้ก่อน ไม่มีไม้ซะด้วยเหรอ เอ๊ะตู้เก็บของ โอเค
รักตาเลย
พูดอะไรนะ อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ตีแน่เอ้ย ที่ทำพี่ได้เหรอ อย่าไปยุ่งกับ
หนูเห็นห้องพี่โตสุดแล้วพี่โตสุดเมื่อไหร่จะกลับมา
อ๋อพี่โตสุดอะเขาไปเรียนที่ต่างประเทศแป๊บเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ส่วนน้องไปได้เวลาขุดเหมืองแล้วเช้าแล้วนะ ไปขุดโอ๊ย จะตีพี่อีกสักกี่ครั้ง
หัวใจ เสียงเสียงพี่ ไปขุดเหมืองไป
โอ๊ย พี่เจ็บมากเลยนะ
ไปเล่นเกม
ทำอะไรน่ะ ไปขุดเหมืองได้แล้วจ้ะเดี๋ยวพี่เอาของไปให้นะ
มีที่ขุด หนูก็หิวแล้วดิ หนูก็หิวแล้วจ้ะ
มา หิวร้อนนี่จ้ะอาหาร น้องอยู่ไหนเนี่ย นี่เหรอ อะ ส่วนนี้นะก็จะเป็นดาบ ที่ขุด น้องเอาดาบกับที่ขุดไปสิ ไปขุดเหมืองกันเลยนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เพชรกับทองหรือเปล่านะน้องโอ๊ย
ว่า ต้องได้เลมอนด้วย
ขุด ไดมอนด์เหรอได้จ้าไปเร็วไปเร็ว งั้นพี่ไปก่อนนะ
ไม่จะแต่งให้มันแบบ ถึงเหมือนอะพี่
ได้จ้าแต่พี่หวังว่าพี่อาจจะได้ emerald นะเพราะ emerald นะเพราะพี่อยากได้ emerald มานานแล้วล่ะ
อยากได้เลือดคนมานานแล้วแหละ
redstone นะเหรอโอ๊ยอะไรเนี่ยใครขุดอะไรทิ้งไว้เดี๋ยวพี่ต้องหารูมาปิดแล้วล่ะ
ใช่ หนูอยากเลือกหมายว่าเหลือ
เอ๊ะตรงนี้ทางตันหรอกเหรอ น้องไปเร็วไปขุดที่เดิมจ้า อ๋อพี่ลืมเอาทอนมาเลยน้องไปขุดก่อนนะโอ้เสียงแมงมุมนี่ พี่ลืมเอาทอนมาน้องไปเอาเดี๋ยวน้องรออยู่นี่ก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบายสาว อยู่ที่ไหน
เออโอ้ยชน ไปไปไป ทอนนั่นเหรอ ไปไปไป
นี่ยังไม่ตันนะ
น้องต้องขุดต่อไงมันถึงจะยังไม่ตัน ไปไปไป
หนูที่
มันชอบมีโฆษณาแล้วเป็นอย่างนี้ลิศมันก็ถ่ายไม่ได้เอ้ย น้องไปไปต่อกัน ไปไปไปขุดกันเร็ว
เดี๋ยวไปให้
ไม่ต้องมาเลยเป็นไข้ก็ต้องมาขุด ถ้าน้องไม่มาขุดพี่จะไม่ให้ขนมนะ เอ๊ะ ทำอะไรน่ะ อ้าย ตีพี่อีกแล้วนะ
พี่ค่ะเรื่องค่ะ หนูขอโทษ แล้วขนมเล็ก พี่โตสุดใจ หัวพี่สุด
เฮ้ย เฮ้ยใครให้ขุดยะ พี่ว่าน่าจะดึกแล้วนะไปนอนกันเถอะ
หนูให้หนูพักได้ไหมคะ
ได้จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขุดเหมืองกันนะ
เหนื่อยไหมคะ
เหมืองเล็กนะจ๊ะแต่พี่ไม่รู้นะ ว่าเราจะไปเจอเหมืองใหญ่ตอนไหนแป๊ะแป๊ะแป๊ะกลับกัน
แล้วก็ไปนั่งไปที่ไหนคะ
ไม่ได้แล้วเหนื่อยได้แล้วนะ
แล้วพี่จะให้หนูเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกถ้าเหนื่อยเดี๋ยวก็โดนพี่โตสุดด่าหรอกนะส่วนคนที่โดนด่าไม่ใช่น้องอ่ะเป็นพี่ต่างหาก ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วก็อีกอย่างนะคะไออันนี้อะไรครับอันนี้มันมีโฆษณาถ้ามันมีโฆษณาเราต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วโอเคนะคะก็เป็นคนตัดต่อไม่เป็นถ้ามันเห็นก็ต้องขอโทษด้วยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะไปต่อ EP 2 กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอแกนด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็เลื่อนไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ <laughs> ก็ไปติดตามโอแกนใน TikTok ด้วยนะคะชื่อว่าน้องเมย์นะเอ้ย ชื่อโอแกนนะคะ <laughs> ชื่อไอเต้าโอแกนเด้อ
ค่ะเรียก
ไปติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดถ้าติดตามเสร็จแล้วก็รับเดี๋ยวโอแกนจะต่อ EP 2ให้นะทุกคน แล้วก็ถ้าเราไอ้นี่ทำครบ
ได้กลายเป็น F4
มา แล้วเรานะคะก็จะทำ Minecraft ทั้งหมด 10 EP เด้อ
ใช่พี่
โอ้ยอย่าเต้ เรานะคะก็จะทำไป10 EP เนาะแล้วก็พอทำ10 EP ครบเสร็จแล้วนะคะ
EP
พอทำ10 EP ครบเสร็จแล้วเราก็จะไปทำเป็นไอ้นี่นะคะ
เหลือสามหัวใจแล้ว
พอเราทำ10 EP เสร็จแล้วนะเราก็จะทำเป็น ให้ทุกคนพอครบ10 EP นะคะ EP ที่10ให้ทุกคนนะคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าอยากให้เราสร้างบ้าน แบบไหนนะคะสร้างบ้านสีอะไรนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรา
สร้างบ้านสีส้ม
<laughs> ก็จะทำให้ทุกคนเลยนะ
ต้องพี่หนูว่าต้องสร้างสีส้มหนูก็ต้องให้เต็ม
หัวใจพี่เหลือครึ่งดวง
หัวใจหนูเต็มเลย
อย่าเข้า นะคะทุกคนก็จะสร้างบ้านให้เราสร้างบ้านสีอะไรนะแต่ต้องครบ อ้า แต่ต้องให้ครบ10 EP ก่อนนะ แล้วพอครบ10 EP เราก็จะไปสร้างบ้านตามที่ขอ แล้วเราก็จะนี่ปล่อยให้บอกนะ คอมเมนต์ว่าจะให้เราสร้างบ้านสีอะไร หรือสร้างบ้านเป็นแบบไหนนะ จะ โอ๊ยพอ <laughs> สิแบบสักประมาณ5 EP ได้ทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็อะไร
สองอะไร
<laughs> จากนั้นนะคะเราก็จะไปเล่นเป็นแมป Roblox นะ เฮ้ยอย่าเตะ
ทำไมพี่ไม่หลบอ่ะ
มาเด้มาเด้
ก็มาดิครับ
เนี่ย ผมมาดิครับ
อย่าไปนะครับ มีของเท่นะครับ
มาดิมาดิ หัวใจแต่น้อยก็ชนะได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ้าย พอเหอะ โอ๊ยนี่
อ้าวหนูอยากจืด
เอื้อตายจนได้ ก็เดี๋ยว ก่อนที่เราจะลง EP 2เราก็จะมาลงต่อสู้กันแบบนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเค
รักทุกคนนะ